จริงๆว่าวง Bad Bad นะคะจากมหาวิทยาลัยศิลปากรใช่ไหมรวมตัวกันได้ยังไงคะ
ก็รวมตัวกันจากรุ่นพี่รุ่นน้องที่ร่วมเล่นดนตรีด้วยกันนะคะ ก็คือพวกเราเนี่ยเล่นดนตรีแจ๊สแล้วแจ๊สเนี่ยก็เป็นเสมือนการคุยกันในวงเนี่ยค่ะ ก็เล่นรับส่งกันระหว่างแต่ละเครื่องดนตรีนะคะ แล้วก็ใครที่ถูกใจนิสัยกันหรือว่าชอบสไตล์การเล่นแบบนี้ ก็รวมตัวกันแล้วก็เกิดขึ้นมาเป็น Bad Bad นะคะ
อ๋อแล้วมีผลงานอะไรบ้างคะเท่าที่ผ่านมาค่ะ
ก็ถ้าผลงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นออกงานร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าก็จะมีแต่งเพลงไว้บ้าง แต่ว่ายังเก็บไว้เป็นความลับอยู่ค่ะ
อ๋อมันเป็นความลับเขาบอกเป็น top secret นะคะยังไม่ขอเปิดเผยเพราะว่ายังทำไม่เสร็จดีใช่ไหมก็ต้อง
ค่ะก็รอให้สมบูรณ์ก่อนดีกว่า
กำลังทำอยู่ อ๋อแล้วตอนนี้ร้องเพลงที่ไหนอยู่บ้างหรือเปล่า
ก็ร้องอยู่ที่ถนนพระอาทิตย์นะคะ ร้าน Jazz Happens
ได้ค่ะได้ค่ะ เขาน้องก็กระซิบถามว่าโฆษณาได้ปะคะพี่ได้ค่ะน้องค่ะ
ค่ะก็ที่ร้าน Jazz Happens ก็เป็นนักศึกษาคณะดุริยางคศาสตร์ทั้งหมดเลย
ค่ะ
7 วันนะคะ มีดนตรี 7 วันเลย ยังไงก็ขอเชิญนะคะ เป็นพี่ๆน้องๆ หรือว่าอาจารย์ร่วมเล่นกัน รับรองว่าสนุกสนานกันแน่ๆเลยค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะว่าเรียนไปด้วยแล้วก็ถือว่าเป็นการหารายได้พิเศษด้วยได้ทั้งฝึกฝีมือไปด้วยใช่ไหมเก่งขึ้นได้ประสบการณ์ที่ ต้องเรียกว่าเข้มข้นมากขึ้นนะแล้วก็จะต้องเก่งยิ่งขึ้นไปอยากจะถามว่าจริงๆแล้ววง Bad Bad เนี่ยวางเป้าหมายวางอนาคตของวงไว้ยังไงบ้างคะ
ก็คือพวกเราเริ่มต้นกันจากความสนุกสนานร่วมกันมากกว่าค่ะ ก็คือยังไงไม่ว่าจุดหมายปลายทางจะเป็นยังไงเนี่ย ก็ขอให้วันนี้ณจุดนี้เนี่ย เราได้สนุกร่วมกันไปเรื่อยๆ ก็ อนาคตจะเป็นยังไงก็ แล้วแต่สวรรค์จะลิขิตเอาไว้แล้วนะคะ
เราแต่สวรรค์ที่ลิขิตเอาไว้เลยนะคะน้องเขาบอกจริงๆแล้วน้องเขาตอบแบบศิลปินมากแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเคยมีใครสักคนเคยบอกไว้ว่าถ้าความทุกข์ของคนเราเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่คนเราไปไม่ยึดติดกับปัจจุบันมัวแต่ไปคิดถึงอดีตที่ผ่านมาแล้วหรือคิดถึงอนาคตที่มันยังมาไม่ถึงมันเลยทำให้เราเนี่ยต้องกังวลใจเศร้าใจแล้วก็ทุกข์ใจเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่ดีที่สุดอยากจะให้ทุกคนยึดติดกับวันนี้นาทีนี้ตอนนี้ว่าถ้าเราทำตอนนี้ดีที่สุดอนาคตเราก็ไม่ต้องเสียใจว่าเมื่อวานเราน่าจะทำดีกว่านี้ แล้วที่สำคัญค่ะถ้าวันนี้ดีแล้วฝ้ายก็เชื่อว่าอนาคตก็ต้องดีแน่ๆเหมือนกับน้องๆของวง Bad Bad นี่แหละค่ะที่พวกเขากำลังจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆในแวดวงของวงการเพลงแล้วฝ้ายอยากถามนิดนึงว่าในวงนี้มีกันกี่คนคะ
ก็3คนเท่านั้นแหละค่ะ
3 คนเหรอ 3 คนแล้วเล่นได้เหรอ
ค่ะ ก็จะเป็น กีตาร์หรือว่าแล้วก็แซกโซโฟนอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจะมีให้สีสันที่เบาแล้วก็สบายกว่า
ค่ะ อืม
ในลักษณะของเต็มวงอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ค่ะ อ๋อ
ความรู้สึกเวลา รับชมก็จะแตกต่างกันอย่างเช่นถ้าเต็มวงแบบเนี้ยก็ได้ความรู้สึกหนักแน่นนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็น3ชิ้นแบบนี้ก็โปร่งขึ้นมาเบาแล้วก็สบายขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เป็นยังไง ฟังคำตอบแบบศิลปินแบบดิฉันก็อึ้งเลยตอนแรกก็คิดคือเมื่อวานมีวงเป็นวง Ska มาประมาณคือเต็มวงเนี่ยเป็น11คนแต่เมื่อวานมา10คนแต่วันนี้นะคะเราลองมาเปลี่ยนบรรยากาศเป็นแบบแจ๊สกันดูบ้างแล้วก็เป็นบรรยากาศริมชายทะเลอย่างนี้ค่ะแล้วอยากจะฝากไว้นิดนึงว่าจริงๆแล้วนะคะเนี่ยงานนี้มี ของอะไรให้เลือกซื้อต่างๆมากมายเลยแล้วก็ระหว่างที่ชมฟังเพลงกันเพราะๆนะคะใครสนใจสินค้าก็ลองไปเดิน ชมเดินหาซื้อไปฝากคนที่บ้านกันก็ได้เนาะ ไหนไม่ทราบว่าเพื่อนๆพร้อมกันหรือยังเอ่ยพร้อมแล้วเนาะเห็นเตรียมอยู่คิดว่ายังไม่พร้อมอ่ะในเมื่อวง Bad Bad พร้อมกันแล้วเราไปลองรับชมเขากันเลยดีกว่าขอเสียงปรบมือดังๆให้วง Bad Bad หน่อยค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับเสียงปรบมือที่เป็นกำลังใจนะคะ เพลงแรกที่จะเล่นกันวันนี้ก็จะเป็นเพลงที่ เพราะๆซึ้งๆหวานๆนะคะบรรยากาศแบบชายทะเลแบบนี้ก็ฟังบอสซาโนวาช้าๆกันเริ่มต้นกันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ Sky so vast is the sky, with faraway clouds just wandering by. Where do they go? Oh, I don't know. Don't know. Wind that speaks to the leaf, telling stories that no one believes. Stories of love belong to you and me. Oh, Gingy, if I only had words, I would say all the Things that I see when you're with me. Oh, my Gingy, oh, Gingy, like the song of the wind in the trees, that how my heart is singing. Gingy, happy Gingy, when you're with me. I love you more each day. Yes, I do. Yes, I do. I let you go away if you take me with you. Don't you know, Gingy, I'll be running and searching for you like a river that can't find the sea. That would be me without you, my Gingy. Oh, Gingy, if I only had voice, I would say all the beautiful things that I see when you're with me. Oh, my Gingy, oh, Gingy, like the song of the wind in the trees, that how my heart is singing, Gingy, happy Gingy, when you're with me. I love you more each day, yes I do, yes I do, I let you go away. If you take me with you, don't you know? Chin chin, I'd be running and searching for you like a river that can't find the sea. That would be me without you, my Chin Chin.